NinNai Channel
วันนี้เราอยู่กับช่อง NinNai Channel วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันนะคะ
นี้เราจะมาทำเป็น
ไข่
มาม่านะคะ
มาม่า
แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
มาม่าค่ะ
เพราะพี่นินไม่ชอบกินหมูสับ
มาม่าใส่
แม่ปอกไข่ให้แล้ว พี่นินก็จะทำการตีไข่เลย ทำทำนี้ก็ได้
อ๋อเข้าใจ
ในระหว่างนี้คุณแม่ก็จุด ต้มน้ำ ไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่นินทำอะไรเสร็จก่อน เดี๋ยวนะ พี่นินดูจริงจังกับการตีมากเลย วันนี้เราจะใช้เป็นมาม่าเส้นหมี่นะคะ ในซองมีเครื่องปรุงให้ พี่นินเอามาม่าไปต้มก่อนเลยไป
เดี๋ยวค่อยมาตีไข่
เราเดินตามพี่นินกันไปเลย อันนี้นะคะ
น้ำเสียหน่อยนะ
หม้อ น้ำไอ้นี่แล้ว พี่นินใส่ได้เลย น้ำเดือดแล้ว เอาออกมาก่อนลูก ออกมาแล้วค่อยๆหย่อนลงไป อย่าอย่าโยนนะ อ่า แล้วเราก็จะปล่อย ต้มไว้ แล้วก็ระหว่างนี้พี่นินฉีกเครื่องปรุงใส่ในนี้เลยค่ะ ในในจานรอเลย
น้ำมัน
เป็นน้ำมัน
พี่นินกินพริกได้แล้วเพราะพี่นินโต พี่นินชอบ
มันก็จะใส่พริกลง อ่า ไม่ใช่เครื่องปรุงลงไปก่อน จากนั้นก็จะใส่พริกลงไป นี่ จากนั้นเราไปดูถือจานไข่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไข่ไปใส่ในมาม่ากัน เอาวางไว้ในซิงค์ล้างจานลูก ใช่ ถือมาเลยค่ะ ระวังลื่น ระหว่างนี้เรารอเส้นมาม่าสุกก่อน เดี๋ยวน้ำเดือดนิดนึงแล้วเดี๋ยวพี่นินใส่เลย ใส่เลยลูก นี่ พี่นินเทไข่ลงไป ว้าว ไข่ฟูมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จกันแล้วนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พี่นินคนเลยค่ะ
ฝีมือพี่นิน
<laughs> คนก่อน น้ำแบบข้นมากๆ ใส่ไข่ลงไป แม่คนให้มา
ทุกคนใส่ไข่เยอะกว่ามาม่าอีก พี่นินก็ใส่พริกเยอะอยู่นะทุกคน
พี่นินเอาช้อนขึ้นก่อน
แต่ว่าซ่อมหรือเปล่า
เออ ซ่อมซ่อม อืม โอเค
พี่นินจะกินแล้วนะ
ชิมได้เลย
เอ้ยอยาก พี่นินชอบกินแบบนี้เพื่อที่ให้มันหาย
ระวังร้อนนะเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาจาก เป่าก่อนนะ ร้อนนะ <laughs> ดูพี่นินเป่า ร้อน บอกแล้วว่าร้อน น่าตลกมาก จะได้กินไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อย ข้นเลยใช่ไหม
อย่าลืมกดติดตามช่อง NinNai Channel บ๊ายบาย
ดูมาม่าเต็มปาก บ๊ายบายค่ะ